สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ adisornfamily นะครับ แล้วก็ช่อง adisornfamily นะฮะ Story กับ Family นะฮะ นามสกุลอดิศรนะฮะเอ้ยชื่ออดิศรนะฮะทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ สวัสดีครับ ก็เป็นยังไงกันบ้าง นอนหลับกันหรือยังนะฮะ หลับกันหรือยัง ใครยังไม่หลับไม่นอนนะฮะ มาทักทายกันหน่อยนะฮะ อืมอืมอืม สวัสดีค่ำคืนของวันศุกร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะฮะ นะ สี่ทุ่มสี่นาทีนะฮะ วันนี้ก็มาดึกเลยนะครับ หลังจากที่วันนี้ไปออกกำลังกายมานะทุกคน ไปออกกำลังกายไปเตะฟุตบอลมานะครับ วัยรุ่นเตะบอลนะฮะนะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็ไม่ได้แข่งไม่ได้ขันนะฮะ ก็นานๆนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับไปนะครับ ที่จริง ทีมผมนี่เขาเตะทุกอาทิตย์เลยนะครับ มีทุกอาทิตย์มีอาทิตย์ละแมตช์นะครับ แมตช์หนึ่งนะครับ ก็ผมแต่ผมเนี่ยผมจะไป อาทิตย์เว้นไอ สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้าไม่ไปสัปดาห์ต่อไปไปอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ ก็จะไป สลับ สลับไปสลับมานะครับ ทุกคนนะ ก็เพื่อสุขภาพเรานะครับ การที่เรายิ่งอายุมากขึ้นเรา ออกกำลังกายนะครับ เหงื่อนะครับ ร่างกายได้วิ่งได้ออกกำลังกายนะครับ ได้ทั้งหนึ่งก็ได้กิจกรรมนะครับ กิจกรรมในที่นี้หมายความว่าหนึ่งเรามีกิจกรรมทำคือไปทำกิจกรรมร่วมกัน คือการสร้าง มิตรภาพระหว่างเพื่อนฝูงและหมู่คณะ แล้วเราก็ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ชอบรักกีฬาฟุตบอลเหมือนกันนะครับ แล้วก็แล้วก็มี เขาเรียกอะไรค่าสนามแล้วก็แฟรนไชส์กันนะอเมริกันแชร์นะครับนะไทยแลนด์แชร์นะอเมริ ไทยแลนด์แชร์ก็ออกกันคนละคนละ หารกันนะครับนะมีนักกีฬากี่คนก็หารกันค่าสนามนะครับ ก็ทุกคนก็ใจรักครับชอบเล่นกีฬาฟุตบอลแล้วก็ชอบออกกำลังกายนะก็จะได้พบปะพูดคุยกันอาทิตย์ละครั้งนะครับสำหรับแอดอดิศรก็โอเคนะครับการที่เราไปออกกำลังกายมันไม่ใช่ว่าแค่ไปเตะบอลนะครับหนึ่งคือมันเป็นสังคมของ ของสังคมของกลุ่มคนที่ชอบเล่นกีฬาแล้วก็ ต้องการสุขภาพอืม กีฬา มีมากกว่าที่คุณคิดนะ สังคมมันเป็นสังคมนะครับ ก็นี่แหละครับทำไปครับทุกคนนะฮะนะตามตามใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะฮะชีวิตก็ต้องสู้ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะครับก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกคนนะครับที่สู้ชีวิตนะฮะ จะหกจะล้มก็ธรรมดานะครับ โอ้เดี๋ยวนะ อ๋อผมอัพวิดีโอคลิปอยู่นะครับ ผมก็ลืมเปิด ลืมปิดเน็ตมือถือนะครับให้ใช้แต่ Wi-Fi มันจะได้เร็วนะครับมันก็ดึงกันอยู่ แบตก็จะหมด adisorn นะฮะแบตก็จะหมดทุกคนเอ้ยชาร์จแบตก่อน ช่วงนี้มือถือผมเอ่อถ้าผมไลฟ์อยู่แล้วมันเป็นสีส้มๆสีแดงๆคือเครื่องนี้นะครับทุกคนมันกำลังจะเจ๊งนะมันกำลังจะเจ๊ง Samsung เอ เจ็ดสาม Samsung เอ เจ็ดสิบสาม ก็ใช้มาห้าปีแล้วนะครับก็ มันถึงเวลาของมันแล้ว ภาพภาพอาจจะสีส้มๆแดงๆก็อย่าว่ากันนะครับทุกคนนะ รองบประมาณนะครับจะได้ซื้อใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ใช้ทนใช้ไปก่อนนะถ้าไลฟ์แล้วมันเป็นสีแดงๆส้มๆก็นี่แหละเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูข่าวข่าวในโลกออนไลน์กันบ้างมีอะไรน่าสนใจวันนี้นะ ก่อนที่จะขึ้นไปหลับไปนอนนะฮะทุกคนนะ ก็ สำหรับ ค่ำคืนของวันศุกร์มีอะไรน่าสนใจนะฮะ ค่ำคืนของวันศุกร์มีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวมาดูกัน อืมอืม เดี๋ยวมาดูครับ นะลืมปิดเสียง อ่ะ ปิดเสียงลง มีอะไรน่าสนใจวันนี้บอกกันได้นะครับทุกคนนะ บอกกันได้เด้อ อืมก่อนนอนคืนนี้นะครับ คุยกันแค่ ยี่สิบ นาทีพอนะครับ เปิดการมองเห็นช่องโดยการกดไลค์นะครับ ใครที่มาชมย้อนหลังให้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ รู้สึกเมื่อยกล้ามเนื้อจังเลย เมื่อยแขน ตัด ตัดต้นไม้นะทุกคนวันนี้นะครับ ตัดต้นไม้เมื่อยเลย นะฮะฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยแล้วกันกำลังอัปโหลดอยู่นะครับ ตัดต้นไม้นะครับวันนี้ตัด ตัดแต่งสวนนะครับ สักหน่อยก็ไปหาหลับหานอนนะ เดี๋ยวยังไม่มีข่าวอะไรน่าสนใจทุกคน มีอะไรน่าสนใจ มันไม่ค่อยมีอะไรเลย <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรเลย รู้สึกจะสงสัยจะไม่มีอะไรน่าสนใจวันนี้ อืม สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับกำลังหาดูว่ามีอะไรน่าสนใจครับ มีข่าวอะไรน่าสนใจ ตอนนี้ยังไม่มีเลย สำหรับค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ไม่มีข่าวอะไรน่าสนใจนะฮะก็สไลด์ดูไปเรื่อยๆ นะ ตัวตึงปีสองห้าหกแปด อ่าเขาบอกว่ามีราศี number one คือราศีอ่ะราศีมีนนะครับ number one ราศีเมษแล้วก็ราศีสิงห์นะครับ มีนเมษสิงห์นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตัวตึงปีสองห้าหกแปดนะครับ ดวงปังโดดเด่นด้านโชค นะครับ สำหรับไลน์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็เป็นไลฟ์ไร้สาระไปวันๆนะฮะไม่ใช่หรอกนะครับเปิดการมองเห็นช่องนะทุกคนฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน เขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไร เขาจะซ่อม สายฉีดชำระ ผมมีแต่ได้ซื้ออย่างเดียวเลย ซ่อมไม่เคยได้เลย เสียตลอด สายฉีดชำระนี่เป็นอะไรที่เปลี่ยนมาเยอะมากเลยทุกคน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ปิดวาล์วน้ำแล้วก็ถอดดู อืม คือไอตัวสแตนเลสมันยังไม่ได้เสีย อ่าเขาให้ถอดดูว่า ไอสายฉีดชำระเนี่ย ตัวสายยางข้างในอ่ะมันรั่ว รั่วตรงไหนก็ตัด ตัด ตัดตัวที่มันรั่วออกแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปนะครับ โดยที่ตัดตัวที่รั่วนะทิ้งนะครับ อืม ของผมนี่เปลี่ยนทิ้งตลอดเลยนะครับ เพราะว่าผมซ่อมไม่เป็น นะฮะ ซื้อสายฉีดชำระมาเนี่ยส่วนใหญ่ได้เปลี่ยนทั้งเส้นนะครับ เพราะว่าซ่อมไม่เป็น เพราะเวลาน้ำรั่วเราไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนนะฮะ น้ำก็จะไหลทิ้งนะครับ ก็ใครอยาก ลองซ่อมดูก็ลองเปิดหาเอานะครับ ในโลกออนไลน์นะ ซ่อมสายฉีดชำระนะฮะ ผมก็ดูไว้นะครับว่า มันจะซ่อมได้หรือเปล่านะฮะ อืม ซ่อมได้จริงไหมนะครับ บางทีมันเป็นน้ำซึม อาจจะเป็น เจนที่ลูกยาง ลูกยาง ส่วนใหญ่อะ มันซึมออกมาจากหัวฉีดนะครับ มันถ้าซึมในสายยางเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการของเขาได้นะครับ ซึ่งจะต้องลอง แล้วแต่ว่าถ้าเกิดแบบนี้ค่อยซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับไลน์นี้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ถึงเวลา อ่ะวันนี้รู้สึกเพลียๆยังไงไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าตื่นเช้าด้วยนะวันนี้เนี่ยก็อ่ะเอาเพราะว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอให้ทุกคนที่มาชมคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านขอให้มีโชค นะครับโชคโชคดี ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกท่านทุกคนนะครับ อายุวัณโณสุขังพลังครับ มีกระเป๋าตังค์โตๆครับ ขอบคุณครับ